สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิว วันนี้เรามารีวิว ซูซูกิ วิทาร่านะปี สองพันหก เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะฮะ ก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ดูรถกันที่อำเภอเชียงยืนจังหวัด จังหวัดมหาสารคามนะ ก็ภายในคันนี้ก็ยังสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่นะ เดิมๆนะ หน้าหลังเดิมเครื่องดีนะไม่ดันควันไม่ไหล สำหรับท่านใดมองหารถไว้เที่ยวป่าเที่ยวเขาคันนี้เลย ซูซูกิ วิทาร่านะฮะ โฟร์วีลได นะฮะ ช่วงล่างเครื่องยนต์น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ ราคาขายเล่าๆเลยคันนี้ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผมนะฮะ หน้าหลังเดิมตะเข็บเดิมเลยนะฮะ คันนี้การันตี นะฮะ ซูซูกิ วิทาร่านะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไปด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายวันนี้เรามารีวิว รถโฟร์วีล ไซส์เล็กนะฮะ สำหรับท่านใดหัวหามองรองรถใช้ลุยป่าลุยเขาเอกสารพร้อมโอนนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไปด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ